อีกครั้งนึงนะคะวันนี้เราก็มากันแบบที่แต่งหน้าจะเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้เราจะมารีวิวลิปสติกค่ะจากแบรนด์ Gentle Colors นะคะซึ่งเป็นแบรนด์ลูกของทางแบบบริษัทคือมิซูมินะคะก็คือแบบว่า เดี๋ยวนี้เขาเริ่มทำเหมือนแบบว่าเครื่องสำอางมากขึ้นอะไรเงี้ยมี cushion ลิปสติก lip oil อะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง lip oil ของเขาบอมชอบมากแล้วก็ติด My Favorite ของปาล์มด้วยนะคะอันนี้เป็น lip oil ที่ทาอยู่เหมือนกันนะคะเป็นสีแบบออกม่วงๆนะคะวันนี้เราจะมารีวิวลิปอีกตัวหนึ่งที่เขาออกมาสักพักหนึ่งแล้วก็ทำแบบซองคือดีใจมากที่เป็นแบรนด์หลายๆแบรนด์อ่ะเขาทำแบบซองอะไรเงี้ยมันแบบว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ขี้เกียจหรือแบบไม่อยากซื้อ full size อยากเหมือนแบบทดลองก่อนเพราะแบบ full size ก็แบบราคา100 200 300อะไรอย่างเงี้ยงั้นถ้าเกิดเราซื้อเป็นแบบ travel size ไซส์ทดลองเนี่ยเราได้ทดลองใช้ก่อนเฮ้ยถ้าชอบก็ไปซื้อ full size ได้อะไรเงี้ยก็เลยชอบนะคะสิ่งที่จะมารีวิวในนี้คือนี้เลยค่ะชิ อันนี้คือ Gentle Colors ค่ะ Tint Oil นั่นเองนะคะ เขามีขาย 01 และ 02 นะคะก็มีขนาดก็คือ 1.5 กรัมอาจจะเล็กน้อยกว่าชาวบ้านชาวช่องนิดนึงเพราะว่าปกติเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเขาจะมาขนาด 2 กรัมกันนะลิปแบบไม่ว่าจะเมลินดาแบรนด์เขาจะมีแบบ 2 กรัมกันอ่ะถ้าในเซเว่นอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะน้อยนิดนึงก็ถ้าเกิดชอบ ตัวเล็กก็ไปซื้อตัวใหญ่เอาซะคะเอาเนาะอะไรเงี้ยถ้าเกิดชอบตัวเล็กก็ไปซื้อตัวใหญ่เอานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาเคลมแล้วว่าอะไรบ้างเขาบอกว่าเป็น tint oil สีชัดแบบ tint ฉ่ำวาวแบบ oil ชุ่มชื้นยาวนานเนื้อเบาเกลี่ยง่ายไม่เหนอะปากคือปามลองใช้ไปแค่รอบ2รอบเองก็คือค่อนข้างชอบเลยนะเดี๋ยวเริ่มที่สีแรกคือสี blush นั่นเองนะคะก็จะเป็นแบบนี้คือ packaging จริงเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะส่วนเป็นซองก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ applicator แบบปกติสุกเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขานะคะอันนี้คือเบอร์ 01 นะคะสีน่ารักมากเป็นสีแบบโทนชมพูที่แบบชมพูที่ไม่ติดส้มไม่ติดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้มันก็เลยแต่งหน้าแบบโทนชมพูมานะคะไม่รู้จะชมพูไหมเพราะบางทีแบบอยากแต่งหน้าโทนชมพูอะแต่ shadow บางทีแม่งติดมีความส้มเข้ามาคือแบบเฮ้ยทำไงดีอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเรามาลงที่ปากเลยดีกว่าเนาะ สีชัดมากเธอดูดิแล้วกลิ่นหอมเกลี่ยง่ายค่ะคือลองไป 1-2 ครั้งเนาะคือมันชอบนะแล้วก็ตัว applicator เนี่ยไม่แข็งเลยนะคะ มันจะลงเกือบเต็มปากแล้วก็ค่อยๆใช้นิ้วนะคะ วนๆเกลี่ยๆช่วงขอบปากนะคะ ปาเป็นคนทาลิปไม่เก่ง แล้วก็แบบทาลิปไม่สวยเอาเป็นว่าทุกคนดูสีพื้นปากปาล์มกับสีตัวลิปไปก็แล้วกันเนาะว่าคุณชอบแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาดู swatch ลิปสติกก็อยากจะให้ เน้นผิวของคนที่รีวิวด้วยเช่นคุณเป็นคนผิวขาวเหลืองเหมือนปาล์มก็ดูปาล์มแต่ถ้าเป็นคนผิวเข้มก็ไปดูคนที่ผิวเข้มนะคะลิปสติกเขามีอยู่สีเดียวค่ะ แต่ว่าสีผิวพื้นปากของเราเนี่ยมีเป็นร้อยร้อยล้านล้านคนเป็นล้านล้านแบบนะคะ ฉะนั้นสีจะไม่เหมือนกันเนาะถ้าใครขาวเหลืองอย่างปาล์มก็มาดูปาล์มได้นะคะ คือต้องบอกว่าสีน่ารักเลยเธอคือต้องบอกว่าสีน่ารักเลยเธอสำหรับสีเบอร์01นะคะ เป็นชมพูที่แบบสดใสมากแล้วแบบแต่งหน้าโทนเนี้ยแล้วแบบเข้ามากแล้วแบบสีมันสดใสมีความฉ่ำวาวโอเค แต่ว่าไม่ได้ฉ่ำมากอะไรอย่างเงี้ยถือว่าฉ่ำกำลังดีนะคะ ไม่ได้แบบดูเป็น gloss ซะทีเดียวเพราะว่าเขาบอกเป็น tint oil เนาะแล้วก็ชุ่มชื้นยาวนาน เท่าที่ลองมีความชุ่มชื้นดีคือต้องบอกว่าตัวของ lip oil ที่เป็นแบบว่า gentle color อีกอันหนึ่งอ่ะอันนั้นอ่ะมันคงจะแบบสูตรพอๆกันแต่อันเนี้ยเหมือนเพิ่มสีเข้าไปมากกว่า อันนั้นจะมีความชุ่มชื้นกว่า แต่อันเนี้ยมันจะมีความเป็นลิปมากกว่านะคะ ส่วนความติดทนปั๊มว่าไม่ได้ขนาดนั้นอะถือว่าแบบก็พอใช้งานได้ระหว่างวันแต่เจอข้าวเจอน้ำเจอขนมอะไรเงี้ยก็หายไปนะคะ เนี่ยเช็ดก็ออกแล้วค่ะประมาณนี้แหละ ต่อมาเป็นสีเบอร์2ค่ะ อันนี้นะ สีชื่อว่า Rose นะคะ ก็จะออกแนวเหมือนแบบว่ามีความม่วงขึ้นมาค่ะ อันนี้คือสี brush นะคะ มันจะเป็นความแบบชมพูเลย ที่ไม่มีส้มไม่มีน้ำตาล แต่อันเนี้ยมันจะสีเบอร์2เนี่ยจะมีความติดม่วงขึ้นมา ซึ่งเป็นสีที่แบบโทนที่ปามไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ สีโทนม่วงปามว่ามันไม่ได้เหมาะกับปามนะคะ ก็อาจจะลงที่อากเลย โอเค เรียบร้อยสำหรับเบอร์2 Rose นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นโทนม่วงที่ยังถือว่าไปกับ makeup look นี้ได้ เพราะว่าลุคนี้แบบแต่งแนวโทนชมอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สีสวยทั้งคู่เลย ถ้าใครชอบโทนชมพูก็แนะนำเป็นเบอร์1เบอร์2นะ คือหลังๆเนี่ยแบรนด์ลิปสติกหลายๆแบรนด์ไม่ว่าจะแบบ lip oil lip tint lip gloss lip อะไรเงี้ยไม่ค่อยออกแนวโทนชมพูจะไปแบบว่ามีความส้ม มีความแดงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นความชมพูที่รู้สึกว่าหาได้ยากในสมัยเนี้ย มันแบบหลักๆก็ส้มอีดอะไรก็ส้ม อะไรก็มีความส้มอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบซึ่งเราอ่ะค่อนข้างจะเบื่อนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าสีชมพูก็เป็นอีกหนึ่งที่แบบตัวเลือกใน shelf เวลาเราเข้าเซเว่นเข้าซีเจอะไรเงี้ย แล้วก็หยิบอะไรเงี้ยนะคะ ใครที่ชอบโทนประมาณนี้ก็ลองดูนะคะ ข้อสังเกตก็คือเขาไม่ได้ติดทนนะ เน้นความเหมือนชุ่มชื้น เติมระหว่างวันได้สบายปากอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้สีที่ชัดเจนมากกว่า lip oil ธรรมดานั่นเองนะคะ โอเคหวังว่าทุกคนจะชอบการสรุปคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มันด้วยนะคะ ตามปามในโซเชียลมีเดียได้เลยค่ะ รีวิวจ้า by ปามใน Twitter หรือ IG แอปอะไรนะคะ ใครที่ยังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยไม่งั้นจะพลาดของถูกและดี ราคาหลักสิบหลักร้อยต้นๆไม่เกิน300ไม่เกิน500แน่นอน ใครใจดีจะ donate ให้ปามกดปุ่ม Super Thanks ได้เลย ตรงนี้จะเป็นรายได้ส่งตรงถึงปามนะคะ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้นะคะ ตอนนี้ปามมี TikTok แล้วนะทุกคน เดี๋ยวลืมไปติดตามปามใน TikTok ที่ @Pamalee8 เช่นกันนะคะ ก็ฝาก follow ไว้เยอะนะคะ ก็จะรีวิวให้ถี่ขึ้นคือแบบรีวิวเหมือนทุกวันเลยจะพยายามนะคะก็วันนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย